4 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ พอดีเมื่อกี้เนื้อหานะครับในการสังเกตธนาคารน้ำใต้ดินยังไม่ชัดเจน
ครับ
เอาท่านผอช่างจะแนะนำในส่วนไหนเพิ่มเติมครับเชิญครับ
นะครับคือพอถึงชั้นหินอุ้มน้ำแล้วนะครับ ลึกความลึกประมาณ 4 เมตรนะครับ จากพื้นเดิมนะครับ ถึงปุ๊บนะครับ เพราะว่า หลักธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย น้ำแทนที่ ด้วย อากาศใช่ไหมครับ
เวลาอากาศออกปุ๊บน้ำก็จะเดินเข้าไปแทนที่
ครับนี่ไงครับ
ครับ
ก็เป็นไปตามนี้นะตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือปรากฏว่าส่วนที่มันมีน้ำเนี่ยก็คือเกิดฟองขึ้นมา
ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่าอากาศข้างล่างนี่เดินนะครับ นี่คือหลักของการสังเกตว่ามันเป็นหินอุ้มน้ำหรือไม่ในเบื้องต้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ก็น่าสนใจ
ถ้าเรามีแหล่งน้ำต้นทุนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเป็นห้วยหนองคลองบึงหรือเขื่อนใหญ่ ๆ
ครับ
นะครับ น้ำจะเดินทางมาเร็ว
ครับ
นะครับ พออากาศออกแล้วน้ำมันจะมาแทนที่ได้เร็วนะครับ ซึ่งบริบทของภาคเหนือ ของที่เชียงรายคือมีแม่น้ำคือมีแหล่งน้ำต้นทุน ที่ใหญ่มากก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยจะประสบผลสำเร็จได้อย่างเร็วนะครับถ้าพี่น้องดำเนินการเต็มเครือข่ายครับ
แสดงว่า ให้ความมั่นใจได้ว่าพี่น้องเชียงรายถ้าเกิดก่อสร้างระบบธนาคารน้ำใต้ดินทั้งจังหวัด
ครับผม
ท่านสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้เร็ว
ครับผม
เร็วกว่าตำบลหนองหมี
เยอะครับ
เพราะตำบลหนองหมีเนี่ยเรารอเป็นปี
ใช่ครับ2 ปีแล้วครับ
2 ปีนะครับถึงเห็นความชัดเจนแต่ว่าทางพี่น้องเชียงรายนี่เปิดปุ๊บ
ครับ มาปั๊บ
เห็นปั๊บ
ครับ
โอ้เขาบอกว่า
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับเขาบอกว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บ นะเหมือนกับยี่ห้อโฆษณาอะไรบางอย่างนะครับ
ใช่ครับ
น่าสนใจนะพี่น้องนะครับชาวเชียงรายนะครับก็
ครับ
ดำเนินการนะครับ แล้วก็เราจะลงไปดูนะครับ ให้ท่านอย่างน้อยๆครับตำบลละ1บ่อนะครับในการก่อสร้างระบบธนาคารน้ำใต้ดินครับ